คลิปนี้นะคะ จะมา บอกว่าวิธีคำนวณนะคะว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ในกรณีที่แบบเฮ้ยเราฝึกอยู่อ่ะเราอยากจะแบบออกตามโจทย์ที่อาจารย์เขาให้มาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าบางคนเรียนไปเรียนเนี่ยอาจารย์เขาจะให้โจทย์มาถูกไหมคะ อ่ะสมมุติว่าอาจารย์เขาให้โจทย์แบบว่า ตัว อาร์ อาร์ นะคะ อาร์ อาร์ คืออะไร อาร์ อาร์ คือ Risk Reward นะคะ Risk คืออะไร ความเสี่ยงใช่ป่ะ ตัว Reward ก็คือรางวัลนั่นเองเนาะ มันก็คือเท่ากับ เอส แอล นะคะ กับ ที พี นะคะ เอส แอล คืออะไร Stop Loss นะคะ ที พี ก็ Take Profit นะคะ อ่ะ นะคะ เนี่ย ประมาณนี้ เนี่ยคือ นี่คือ วิธีที่ จะช่วยให้เราไม่งง เวลาที่เราจะ ทดลองเทรดนะคะ หรือว่าออกออเดอร์ ออกออเดอร์ นะคะ ตอนที่เราอาจจะฝึกนั่นเอง อย่างอาจารย์บางท่านน่ะ แรกๆก็จะให้ อ่า ตรงนี้ สามต่อหนึ่ง คือเป็นเท่าไหร่ อันนี้สมมติว่า สามร้อย จุด อันนี้ก็คือ หนึ่งร้อย จุดนั่นเองนะคะ อ่า เวลาเราตั้งอ่ะ เราก็ตั้ง ตัว ที พี ที พี หนึ่งร้อย จุดนะคะ แล้วก็ เอส แอล สามร้อย จุด สมมุติราคาทอง ปัจจุบันสมมุติว่าเป็นพัน เท่าไหร่ดี พันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ สมมุตินะ ราคาปัจจุบันนะคะ อ่ะ ทีนี้ สมมุติว่าเราเปิดบายใช่ไหม สมมุติว่าเราบาย อ่ะ โอ้ย โทษที สมมุติว่าเราบาย เปิดบายไปนะคะ ตรงนี้ ที พี ก็จะเป็น เท่าไหร่ สองพัน เก้าสิบ นะคะ เอส แอล ก็ลบไป ก็เป็น ก็เป็น พัน หกร้อยเก้าสิบ เนาะ เนี่ย ประมาณเนี้ย เนี่ย ไปลองตั้งดู เดี๋ยวหมวย ทำเป็นคลิปแบบว่า ตั้งให้ ตั้งค่าให้แบบว่า ในแอปด้วยเลยดีกว่านะคะ ทำเป็นคลิปแบบตั้งค่า ที พี เอส แอล ในแอปให้เลยดีกว่า อ่ะ แล้ววิธีคำนวณนะคะ อย่างเนี้ย อ่ะ ร้อยจุด เราออกเท่าไหร่กี่หลอต อ่ะ เราจะได้เท่าไหร่อย่างงี้อยากรู้ไหม คนเทรดอะเนอะ เทรดก็ต้องอยากได้กำไร สมมุติว่าเราออก ศูนย์จุด หนึ่งนะคะ ตัวหลอดหลอก ศูนย์จุดหนึ่ง สมมุติว่าเราได้เทรดได้ เราตั้งโดน ที พี หนึ่งร้อย อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ก็เอามาคูณกัน อ่า มันเขียนผิด เอามาคูณกัน เป็นได้เท่าไหร่คะ ก็เป็น สิบ สิบ เหรียญนั่นเอง เนี่ยค่ะ วิธีคำนวณว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ แต่ในแอปอะมันมีบอกเลยนะ ถ้าไปกดในตัวเลขตรงนั้นนะคะ มันจะมีบอกเลยนะคะ วิธีคำนวณคร่าวๆก็ประมาณนี้ แต่ในกรณีที่ขาดทุน สมมติไม้เมื่อกี้ล่ะ ไม้เมื่อกี้ขาดทุน ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ป่ะ คูณ สามร้อย อ่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็คือจุดนั่นเองที่เรา ที่เราเอามาคำนวณอะ หลอต นะคะ คูณจุดก็เท่ากับเงินที่ได้ หรือเงินที่ขาดทุน ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะได้ สามสิบ ประมาณนี้ ถ้าค่ะ ถ้าเป็นตัวอย่างเมื่อกี้นะ ที่ให้ทดลองออกออเดอร์ค่ะ สมมุติว่าถ้าโดน เอส แอล ก็จะขาดทุนไป สามสิบ เหรียญประมาณนี้นะคะ ตัว อาร์ อาร์ เนี่ย ก็มีผลนะคะ ในเรื่องที่ว่าอย่างอาจารย์บางท่านก็กำหนดให้เป็น อาร์ อาร์ ตัว risk เนี่ย หรือตัว เอส แอล เนี่ย หนึ่ง อันนี้ต่อสอง ก็มีเหมือนกัน อันนี้ลองไปฝึกฝนในพอร์ต demo ดูนะคะ อยากให้ฝึกในพอร์ต demo เยอะๆก่อนนะคะ จนแบบเข้าใจกราฟ เข้าใจการออกออเดอร์ เข้าใจการใช้แอป เข้าใจตัวเองด้วยที่สำคัญนะคะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าพอร์ต demo กับพอร์ตจริงอะ ความรู้สึกไม่เหมือนกันเลยนะคะ แต่อยากให้เทรดพอร์ต demo ให้แม่นก่อน สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ ถ้าท่านไหนงงไม่เข้าใจอย่างเงี้ย ก็สอบถามได้ หมวยจะไม่สอนละเอียดนะคะ ให้พอรู้ แต่อย่างพวกอาจารย์เขาเตรียมการสอน เตรียมสไลด์ เขาก็จะมีความละเอียดมากกว่านะคะ มีเพิ่มค่ะ แถมให้ อ่ะ สมมุติให้เห็นภาพคูณ หนึ่งร้อย ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น หนึ่งร้อย เหรียญ อันนี้ตัวหลอดนะคะ นี่ตัวหลอด อันนี้จุดนะคะ อันนี้ตัวเงินนะคะ เนี่ย ประมาณนี้ ก็ไป balance เอาเอง แต่ถ้าเกิดจะออกล็อตขนาดนี้เงินทุนคุณต้องสูงนะ หมวยไม่แนะนำให้แบบทุนพันเหรียญแล้วออกหนึ่งล็อตอย่างนี้ ถ้ามันผิดทางอ่ะ มันเจ๊งอย่างเดียวเลยนะ พอร์ตแตกอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าขนาดโค้ชขนาดครูอาจารย์อ่ะ บางทีเขายังมีผิดมีพลาดเนาะ แล้วเราเป็นใครเราเพิ่งมาเทรดอ่ะ อันนี้ระวังดีๆ ถึงบอกว่าให้คำนวณ ตัว lot size นะคะ แล้วก็ไม่ overtrade นะคะ แล้วก็กระจายไม้ด้วย กระจายไม้ก็บอกไปแล้วว่ากระจายยังไงนะ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะ